โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของผมนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับแม็คไหนนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนแต่งโทนนะครับ ซึ่งผมจะเรียกโทนนี้ว่าโทนคลาสสิกนะครับผม โอเค ขั้นแรกนะครับ เราก็นำรูปภาพของเราเข้ามานะครับ จากนั้นก็เลือกรูปภาพมาแต่งเลย ในที่นี้นะครับผมจะ รีเซ็ตทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์เดิมนะครับผม โอเค จากนั้นเราจะมาเริ่มกันที่แสงก่อนเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอเค จากนั้นแสงนะครับ ขั้นแรกให้เราวิเคราะห์รูปภาพของเรานะครับ ว่าการรับแสงโอเคหรือเปล่า ถ้าแสงโอเคนะครับ เราจะไม่ปรับเพิ่มนะครับผม โอเค ตัวนี้แสงผมโอเคแล้ว ผมไม่ปรับนะครับ ผมเลื่อนมาที่ contrast ก่อนเลยนะครับ contrast ผมจะบวกไปที่ 21 นะครับผม ไฮไลท์ผมลดลงเหลือ 40 ครับ เงา 40 เหมือนกันครับ โอเค ส่วนสีขาว ผมจะลดลงสัก 25 นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ส่วน curve เราไม่เล่นครับ ถัดไปเลยครับ เรามาที่ตรงนี้กันนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างแม่ง โอเคนะครับ มาที่สีนะครับ ผมจะเพิ่มความอิ่มสีขึ้นสัก 10 แล้วกัน โอเค สดใสขึ้นนิดนึงนะครับ จากนั้นเรามาที่ mix ครับ mix สีนั่นเอง โอเค เรามาเริ่มกันที่สีแดงครับ สีแดง สีแดงเสียดสีไม่เอานะครับ มาตัวที่2เลย ความอิ่มของสีนะครับ ความอิ่มของสีผมจะเพิ่มสัก 23 ความสว่างเพิ่มไปสัก 17 นะครับ โอเค มาที่สีส้มครับ สีส้มเหมือนเดิมครับ ตัวนี้เราเพิ่มไปสัก 10 10 10 ดิ 10 โอเค ความสว่างครับ เพิ่มไปที่ 12 ครับ 12 น่าจะพอดี โอเค ต่อมากันที่สีเหลืองครับ สีเหลืองปรับตัวที่2เหมือนเดิมครับ เราจะไม่เล่นกับเศษสีนะครับ ตัวนี้ผมจะลดลงไปสักเห็นความแตกต่างแล้วไหมครับ ลดลงมาเหลือสัก70 เท่าไหร่ดี75โอเค ความสว่างเราจะไม่ได้ปรับนะครับโอเคมาที่สีเขียวครับ สีเขียว ผมก็จะลดลงเหลือ68พอ มาต่อกันที่สีน้ำเงินนะครับ ไม่ใช่น้ำเงินดิสีฟ้าสีฟ้านะครับ ตัวนี้ผมก็จะลดลงนะครับเหลือสัก60ก็ได้นะครับ น่าจะพอดีนะครับตัวนี้มาต่อกันที่สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินตัวนี้นะครับผมจะลดไปสัก80แล้วกันนะครับ โอเค ไม่ดิ มันเยอะเกินไปอ่ะเอาสัก40ก็ได้ครับครึ่งหนึ่ง โอเคตัวนี้เฉดสีครับผมจะเล่นเฉดสีตัวนี้นะครับผมจะลดลงมาสัก80จากนั้น ความสว่าง นะครับผม ลดลงมาสัก40เหมือนกันนะครับ โอเค มาต่อที่สีม่วงครับ ตัวนี้ผมจะลดลงไป ที่68นะครับ67 68ประมาณนี้นะครับ ที่ผมปรับสีม่วงนะครับผม โอเคนะครับที่ผมปรับสีม่วงเพราะว่าในที่นี้นะครับ ผมใส่เสื้อสีม่วงเนาะผมต้องการ ให้สีม่วงเสื้อของผมเนี่ยมัน แมทกับพื้นหลังนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับโอเคส่วนสีชมพูก็ไม่มีอะไรนะครับก็เสร็จสิ้นไป โอเคครับจากนั้นเรามาต่อที่เอฟเฟกต์ครับ ส่วนหน้าเอฟเฟกต์นะครับผมผืนผิวผมจะปรับ สัก-10แล้วกัน โอเคจากนี้ก็ตัวนี้ก็ ความ ชัด-10ที่ผมปรับลดเพราะว่าผมอยากให้แบบภาพมัน smooth นะครับ ให้มันแบบมนๆหน่อย นะ ทำมันไม่ได้อะ มันปรับยากมากเลย มือผมเนี่ยยาก โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่มีอะไร หรือใครต้องการ เพิ่มขอบนะครับ ขอบมืดๆมนๆหน่อย ก็สามารถปรับได้ครับตรงนี้เลย แต่ในที่นี้ผมจะไม่ปรับนะ โอเคครับ มาต่อที่รายละเอียดครับ ความคมนะครับ ผมจะเพิ่มไปสัก 70 เลยนะครับ โอเค แค่นี้ครับ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม อย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับ โทนนี้เหมาะสำหรับพื้นหลังที่มีสีเขียวด้วยนะครับ ประมาณ 50% นะครับ โอเคนะฮะ ถ้าเกิดว่า เราอยากจะเอาโทนนี้เซฟไว้นะครับ ให้เรามาที่จุดไข่ปลา3จุดนะครับ จากนั้นเลือกที่การตั้งค่าล่วงหน้านะครับผม โอเค จากนั้นเราก็ตั้งชื่อไป พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกที่ มุมด้านบนด้านขวานะครับ มันก็จะบันทึกให้นะครับผม โอเค แค่นี้เลย ไม่ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ preset ให้มันยากๆนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆ ทุกๆคนเลยนะครับผม ก็ หวังว่าคราวหน้าผมจะมีโทนใหม่มาแนะนำหรือมาสอนเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับผม